ไม่ใช่สิสิบสามชั่วโมง
สิบสามชั่วโมง
ไม่ไม่ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำ
สิบสามชั่วโมงหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับ
แต่คุณสัญญากับผมไว้นะเมื่อเช้าอะ
สัญญาเลย
ว่าถ้า
อ่าขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวว่าตื่นเช้ามาคุณสัญญากับผมไว้นะ
ฮะ ว่า
ว่าถ้าถึงหนึ่งนั้นคุณจะหอมแก้มผมวันเนี้ย
ใครสัญญากับคุณผมไม่ได้เคยสัญญากับคุณนะครับ
ผมละเมอวะ
ไม่ใช่ผมแล้วครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ร้อย
บักเด็ด
กูย่างมึงกินนี่ไหม
กูจะย่างให้มึงกินดิแบบ มึงบอกฟังคำสั่งหมูสิล่ะอีป่านี่เลยถิ่มมึง มาดิ
กูก็ย่างเป็น
กูก็ย่างเป็นตัว
มึงอวดเก่งสิแหละ อินอ่อยมันเลยบอกเอามึง
อีมึงกับบ่ฟังคนมึงมันลวง
บักร้อย
บักเด็ด
บักร้อย
บักเด็ด
บักร้อย
บักเด็ด
เอ้ยว่าว่า คนเล็กภาคใดนี่
โอ้
โอ้เล็กเร็ว
คนเล็กสิเขาซ่อมบดป่านี่อยู่
เอาบาดีดิ
เออ
จังไรดี
จบเลยดังเอา
จบเลย
โอ้
นางก็เลยสีดังคนเล็ก มันคือคนเล็กหมดไหนบักร้อยบักเด็ดบักร้อยบักเด็ดเนี่ย
เออเด็ดเลย คนเล็กซับไทยป่ะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
ตั้งกล้องอีก
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
ถึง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 
หาคนแกล้งว่าอะไรแต่แล้ว
เอ๋อลูกโป่งลูกนี่ก็ได้อะ
เร็วเออไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย ไปส่งน้องหน่อย ไปครับไปส่งน้องหน่อย ไปครับไปส่งน้องหน่อยไป ยังไม่มีรถไปเลย เขาไปหมดแล้วครับผม ไหน ไม่พี่โอไปแล้วไปกับพี่เบส ไปไปส่งน้องหน่อย
นะครับสวัสดีพี่สายสวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ยนะ แม่โทรหาหนูทำไมหนูไลฟ์สดอยู่ แม่หนูไลฟ์สดอยู่ แม่หนูไลฟ์สดอยู่นะ ไปก่อนนะ
ไปไหน คิดถึงจังเลย
เนี่ยค่ะพี่อิ๋ว อะไร หนูไลฟ์สด
เมื่อเซ็นเซ็นเสื้อ
ไม่ไป
จะบอกว่ามาเซ็นให้เสร็จไง
อันนี้คือเซ็นเซ็นอยู่แล้วนะครับผมไปทำหน้าที่แอดมินอยู่ตอนนี้เดี๋ยว
คุณทำไมมาเดี๋ยวมึงทำไมเป็นคนจับชายฮะ
เอาเดี๋ยวโดนแบนโดน
ไม่อันนี้ยังไม่เสร็จไปเป็นแอดมิน
เดี๋ยวทำงานทีละแผนกนะครับอย่าเพิ่งทำงานทีละแผนก
ก็ใช่ไงทำไมคุณไม่ทำทีละแผนกคุณเดินโอตายแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราทำ
เสียเส้นไปแล้วไปเป็นแอดมินน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับวันพี่ติ๊กพี่ TikTok อย่าเพิ่งแบนของผมอีกอันนะครับขอบคุณช้างจากแบนด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนมันขายเสื้อครับตอนนี้ขายเสื้อก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำงานแอดมินของเรานะครับ
เออให้มันรู้จักเรื่องราวไป
ใช่ครับทุกคน
ป้าเส้นเสียไปแล้วยางหนีจากฉันแหม
สามร้อยบาทรวมส่งนะครับ
ฉันโทรไปตัดสายวะ
สู้ไม่ไหวจริงๆครับ
สู้ครับ ไปต่อนิดเดียว
เหลืออีกสามถาด
ใครคนสั่ง
เขาแถมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คุณเป็นคนสั่ง
โอ้ ว่าไหวเลย
ใครบอกให้ผมติ๊กมาทุกอันนะผมบอกแล้ว
ไม่มันมีเขาแถมมาด้วย
เนี่ยฟักทองอร่อย
เออเอากินเนื้อนะจะไปกินฟักทอง
บอกกินฟักทองแล้ว
เอาเนื้อมันเบิดก่อน
บอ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 
พระเจ้า
สวัสดีครับสวัสดี teacher
นุ่มนิ่ม
ใช่ teacher โรงเรียนนานาชาติคุณต้องพูดนานาชาติแล้วนะตอนนี้
ครับผม คุณครูเป็นคุณครูเหรอ
ใช่
นานาชาติ
เยี่ยเยี่ยนานาชาติ
what what นานาชาติ
นานาชาติ
พอพอ
<laughs> ก็
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นุ่มนิ่มนะครับผม่
ใช
ก็ขอบคุณพี่นุ่มนิ่มนะครับที่รักและติดตามน้องทั้งสองคนน้องชายและน้องสาว
ใช่ ครับ น้องชายและน้องสาวครับไหนก็ขอบคุณมากๆเลย
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ไว้มีโอกาส
ไว้มี ไว้ใช่หรือโควิดซาแล้วมาเจอกันนะครับ
ครับ มาเจอกันนะครับช่วงนี้ก็อากาศ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็มีโควิดมาด้วยก็อยากให้พี่นุ่มนิ่มรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมขอบคุณครับ
หลังโควิดนี้เจอกัน
เจอกันครับ
สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี รถขี้แต่ว่ามวนวะเนาะ ยัง หาเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
ฉันบอก
ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม โอ้โธ
ล็อกห้องล็อกห้อง
รุ่นฮัทแต่ว่า
อะไรบอกเขา
ล็อกของได้ก่อน
อีกแล้ว
โอ้โถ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 
ใช่อยากไอเพิ่น
โอ้รุ่นฮัทอ่ะ
รุ่นฮัทเจ
ไอ้ดูเอาฮัทปั๊บ
ว้าไปแล้วเด้
โอ้โถ
แล้วรุ่นละ
ไอ้
แนนติ๊ก
บ่ต้องซื้อแนวของล็อกกัน
เจ้ามัน
โถโถ กูว่าเด้อ คันมีงูหน่อยเขามึงตายวะ งูหน่อยเขาไปตอดอ่ะ
ในห้องหกขึ้นยัง
โถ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 มันรู้รุ่นฮัดรุ่นไหนวะ
รุ่นฮัท
เยี่ยมนะวะ
ฮัช
โอ้ อันนี้ก็ เป็นโปสเตอร์เก่าผมครับผมเคยติดไว้เด้อครับนี่อันนี้ โอ้โตโต
ติดไว้แล้ว
โอ้วิวจะบอดอ่ะ
กูจะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วิว วิวจะบอด
โอ้ยอยากไอ้คนเดียวนะ
โอ้ นี่แหละครับนักร้องบ้านสิงห์มิวสิกติดดินจริงๆ
ติดดิน
ครับผมโอ้เดี๋ยวหัดสุดยอดครับ จะหยิบดีพี่โอภา
S A Y ยังก่อน S A Y ยังก่อน S A Y ยังก่อน
B N
ฮะ
B E N
นุกปวดหัวถ่ายงานดึกอ่ะช็อกโกแลตไปกิน
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตทำให้อารมณ์ดี
ว้าว ขอบคุณนะครับช็อกโกแลตสวยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมันเป็นแปลกๆ
กินโลดดึกๆกินช็อกโกแลตก็อารมณ์ดี
แต่ช็อกโกแลตมันไม่น่าใช่อะไรมันมี มันมี
มันคือช็อกโกแลต
มันมีกระดาษทิชชู่ขนาดโอ้โหมีฮอนพร้อม
มีฮอนหนึ่งเม็ดกินฮอนหนึ่งเม็ดพอ
โอ้ขอบคุณสำหรับเป็นรูปหัวใจ สองพัน บาท แล้วก็เป็นฮอนหนึ่งหนึ่งก้อนนะครับ
จากพี่วาลู
อ๋อพี่วาลู
ครับผม
พี่วาลูคนสวยคนเดิม ที่รักน้องชายคนนี้ตลอดเวลาเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไปอยู่ไหน
ปามันอยู่ห้อง
อ๋ออ๋อนี่ไปให้พี่ปายด้วย
งั้นก็รอเขาอยู่ห้องนะนะหิวข้าวไหมหิวข้าวปะเดี๋ยวจะเอาอันอันนี้ไปกินสเต็ก
เอาสเต็กไปด้วยถ่ายให้หน่อย
กินว่าสเต็ก
อ่าพี่หนึ่งพะเยาฝากให้ พี่หนึ่งพะเยาฝากให้
แล้วหิวไหมล่ะ ถ้าใช่กระถามไง ถ้าหิวนะหิวเอาเขาไปให้กิน ง่วยโอ้มากใครขึ้นเสียงไม่ขึ้นเสียง มันก็พอกันว่าไงตัวสามมูสินี่เดี๋ยวมันจูบลูกบาทได้เหรอ
เก่งเก่ง
อย่าให้ผมใช้อำนาจกับคุณต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าน้องต่อหน้าแม่เชอ
โอ้
ผมไม่อยากทำ
ทุกวันเนี้ย
อำนาจเจริญเหรอ
มุกมันไม่มุกมันไม่เคยได้เลย
เออ
ขอบคุณครับของของใครเนี่ย
นี่ไง
นี่นี่
อ่านอ่านคือบ้าง
พี่ก้อยพี่แอน
อุ้ย
จ้อง
สตาร์ทบ่ใส่ได้บ่น้อนี่แต่บ่โอ้ใส่ใส่บ่โอ้เบอร์ใดนี่มันดีเลยว่ะ
ออฟออฟออฟไปแล้ว
อันไหน
โอ้สลักซื้อพ่อมา
ไม่
ตีนยังไม่หยาบ
ไม่มันใส่ได้พอดีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขาปักซื้อพ่อบ่
ใช่
ตรงไหนวะ
อ่ะเอานี่ โอ๊ยกล้องทีวีอันเดียว
ตรงไหน
พี่พี่จะทำยังไงกับสามคนนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำยังไง
อันนี้ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกไม่บอกตั้งแต่แรกเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
พอดีเลยพี่พอดีเลย
โอ๊ยพี่จะทำยังไงกับกล้องนี่
อันไหนของผมกันแน่อันไหน
นู่นออฟเอาไปแล้ว
เอ้ามานี่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเฮ้ย
เออเตะเตะ
พอดีเลยพี่
เตะ
เตะ
ออกจากออฟฟิศไป
พอดีเลยอันไหนกันแน่
นานกี่เบิร์ดตอนละ
อันนี้เหรอ
ใช่
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
เบิร์ดเลยนะรองเท้า
โอ้ยรองเท้า
เออ
เฮ้ย
พร้อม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 
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอ่านสื่อกัน ขอบคุณนะครับพี่ก้อยพี่แอนปากช่องนะครับ น่าจะเคยเจอกันอยู่เนาะขอบคุณนะครับที่ส่งมา
โอ้เตะพ่อ
หนูลองใส่ดิลูก
เตะด้วยเตะด้วย
นี่มันมันมีถุงเท้าด้วยลองลอง
เอาใส่ใส่ใส่
คนที่รู้ว่ากูไม่สตาร์ทใช่ป่ะ
น่าจะเบาก่อน
ก็บ่ได้โพสลงเฟซป่ะ
โอ้เขา
เขาเห็นในคลิป
โอ้วะ สมมติไทยหลุมลงดิเขาอาจจะเห็นกินมันอาจจะออกกันกินออกจากลูก
มันเก่าไง
สตาร์ทของมันเหม็นเหม็นดีแล้วครับที่ซื้อที่ซื้อไหม
สงสารเตะจังเลยลูก
ไม่ผมจะไปซื้ออยู่ผมไม่อยากให้คนซื้อให้หรอกสตาร์ทอ่ะ
กลัวใส่ไม่ได้
เขาใส่ไม่ได้
คือไม่ไม่ไม่เอาใช่ไหม
เอา
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวออฟจะเอา
แต่แต่เขาสลักซื้อดิสุดยอดเลย
ก็ดีว่ะ
แต่หน้ามันแคบนะนุกใส่ไม่ได้หรอกลูก
นุกก็ใส่ตัวนี้แหละ
หรอ หน้ามันแคบนะ
แรกๆ
ถุงเท้าเนี่ยมันทองหน่อยไงวะ
แต่
โอ้ยเตะ
เอ๊ะอะไร หมวกออฟฟิศไป
สิใส่เลยบ่เนี่ย
ไม่มันมีมันเคยมี
ทดสอบด้วย
ไม่จะ test ดู
มันเคยมีแฟนคลับซื้อให้ผมไง แบบนี้แหละคู่นึง อ่าไม่รู้ว่าซื้ออันไหนไหมผมอาดิดาสนี่แหละแต่ว่า ผมใส่ไม่ได้แล้วผม สงสารเขาไหมที่ผมที่เขาซื้อให้ผมแล้วผมใส่ไม่ได้
เจ้าใส่ได้ตลอดเลยว่ะเพราะว่าเพราะว่าของเขาเขาซื้อให้แต่พวกอาดิดาสแบบว่า
แม่นแล้ว
กวง
ของจากอาดิดาสอันของแท้ของไผ่กอบเกตซี่ บอเรียนบอเรียนบอเรียน
เอาใส่ไปตรงเก่า
มันใส่ยา
เอ๊ะเอาใส่ตรงเก่าเรามาลองใส่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาลองใส่ดูดู
อุ้ยพอดีเลยพี่พอดีเลย
บอแมน
พอดีบอ
ดูดูฟัง
โอ้ยพี่จะอัดคลิป
ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่จะอัดคลิปเสร็จไหม
ไป โอ้คลิปนี้ยาวแต่ว่า
ยาวมากสามนาทีสามนาทีลง TikTok ได้ไหมลูก
ท็อปเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่แน่ใจอ่ะ ตัวไหน
ตัวนี้เป็น เอา
เก็บของกระบะมาเลย
กลับแล้วบ่ เอาไม่อย่างก็ได้ดมสั่น
บอกไหม มันจะไปลงมาสี่อย่างเดียวเดี๋ยวมึงจะนอนอีกยุกตีนปุ๊บอีก ดึกถิ่นกูจะนอน งูไปยังเหม็น
เอาเขาให้กัดบ่แม่นบ่
ไม่ไม่
เขาให้กัด กัด กัด
หอมว่ะมันส่งไม่หอมว่ะหอมดีเลย
หอมกินเจ๊กบ่
หาใส่ไปเทียนึงปุ๊บ
เหม็นที่แหละใช่ทีนึงใช่ทีเดียวแค่เหม็นเลย
หินเลยหินน่ะ
เออ
ตียังว่ากดมากด
กัดเขาให้
หอมดีจอนดมมึงจอน หอมไปดี ดมมึง ดีนี่
มันก็ดมดิ
ไม่หอมว่ะ
พอใส่ปุ๊บ
หอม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 ว่ะ
เออฟ้าดมเอาฟ้าดมเอาอันใส่แล้วมันสิบ่ได้ดม
หอมไปสิ หอมแบบหอมผู้เดียวเลยมึงอ่ะยังไง